สวัสดีครับ อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ GunAtigun นะครับ <coughs> สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ GunAtigun นะครับ หลังจากที่ผมได้สอนคลิปการออก rune item แล้วก็พลังแฝงของ Hayate นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการเล่น combo ของ Hayate กันนะครับ โดยที่ Hayate นะครับก็จากที่อธิบาย skill ไปครับ ก็คือ skill หนึ่งจะทำการปล่อยดาวกระจายนะครับ อย่างนี้นะ <coughs> นี่ครับ อีกอย่างนะครับเนี่ยเห็นเส้นที่อยู่รอบๆ Hayate ครับเขาเรียกว่าเป็น Hayate sense นะครับ เมื่ออัพ skill สองครับ แล้วอยู่ใกล้ๆศัตรูเนี่ยศัตรูก็จะทำการไอ้อยู่ใกล้ๆศัตรูก็คือมันจะมี sense ขึ้นมานะครับ โดยที่ sense อันเนี้ยที่ผมบอกไงว่า Hayate Hayate เนี่ยมันสามารถอยู่ตัวเดียวได้นี่ก็คือเวลาเดินเนี่ยตามพุ่มเนี้ยถ้าเจอศัตรูอยู่ใกล้ๆเนี่ยมันจะมี sense ขึ้นมาสามารถหลบได้นะครับ <coughs> โดยที่เรายิงใส่ skill ไปเนี่ยถ้าครบหกฮิตเนี่ยมันจะตีเป็นความเสียหายจริงนะครับเนี่ยนี่โอเคครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดู combo กันนะครับโดย combo หลักๆที่ผมเล่นนะครับ ก็ง่ายๆมากเลยครับ ก็คือการที่เดี๋ยวนึงฮะรอให้เวลสี่กันโอเคนี่ครับ combo หลักๆของผมนะครับ ก็จะเป็นแหมปา skill หนึ่งใส่ไว้ก่อนนะครับ ใส่ไปให้ครบหกฮิตแล้วก็ใส่ ulti นะครับ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็น combo แบบง่ายๆเลยของ Hayate นะครับ ไม่ก็นี่ครับตีธรรมดาไปก่อนนะครับ ตีตีตีไปเรื่อยเพื่อเก็บ stack นะครับนี่เอาใหม่นะนะครับหลักๆครับ ตีไปก่อนนะ ตีธรรมดาไปก่อน ใส่ skill ulti นี่ flicker อย่างนี้ เวลาเพิ่มระยะนะครับ ถ้าสมมุติว่าไอ้ศัตรูเนี่ยมันอยู่ไกลเกินไปนะครับ ก็ skill หนึ่งนี้ใส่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 เห็นเลือดน้อยๆนะครับ ก็ใส่ ulti นี่ครับประมาณนี้นะครับ ง่ายๆครับของ Hayate ครับ ใส่ skill หนึ่งแนะนำนะครับว่าอย่าอย่าเพิ่งใส่ ulti เลยนะครับ ไม่งั้นมันจะความแรงเนี่ยมันจะไม่สุดนะครับ นี่ตีอย่างนี้ไปก่อน นี่เก็บ stack แล้วก็ ulti นี่ประมาณนี้นะครับ สำหรับนี้คือการใส่คอมโบของ Hayate นะครับ ทำไมนะนี่ เห็นไหมเห็นไหมมันติดสัญลักษณ์อยู่ใส่อันตินี่เห็นไหมเห็นปะ คือมันจะเด้งขึ้นเมื่อกี้เนี้ยครับว่าตีความเสียหายจริงครับ หนึ่งร้อยเอ้ยหนึ่งพันเจ็ดเจ็ดร้อยนะครับ นี่ตีก่อนนี่ติดสัญลักษณ์อันติ อ่าครับ นี่ครับประมาณนี้ครับสำหรับการคอมโบของ Hayate นั่นเองนะครับ ง่ายๆครับเพื่อนๆสามารถลองไปทำกันได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ อาจจะเป็น คลิปที่มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆได้นะครับสำหรับการใส่คอมโบของ Hayate นะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณครับ